เนี่ย
เข้ามาเข้ามา
แกงเห็ดเพาะหมกปลาพี่น้องอุ้ยแซ่บๆมามาพี่น้อง
ท่วมนี่
กินข้าวน้ำกันมื้อนี้พักเขาว่างเปล่าเนี่ยพี่น้อง
แล้วกินข้าวแล้ว
กินข้าวกระเดิกพี่น้องเอ้ยเกือบชั่วโมงสามทุ่มมื้อนี้
ข้าวเย็นเด้อ
สบายดีพี่น้องกินข้าวกัน
ของแซ่บผมมาเจอข้าวเย็นพี่น้องเอ้ย
อ่ะ
มองมองตกกัน
เออเออเอาเป็นปั้นลูกเออเอาเป็นปั้นลูกลูกเอาปั้นปั้นใช้ปั้นมัน
ก็เวลาไม่ต้องกัน มาพี่น้องมา
สบายดีเด้อพี่น้อง
อืม
เมนูปลาล้วนๆ
กราบสบายดีพี่น้องกินข้าวน้ำกันแซ่บๆเด้อ
แล้วก็เตบาสนั่น
บ่ใส่มัน
ไป
เอา เตะครับพอละ
อืม
อาหารมันแหละ
อืม
บ้านยางออกว่าสั่นจ้ะ เฮ็ดเพาะ
อืม
บ้านยาค่าย
อืม ออกไปแล้ว
เฮ็ด เฮ็ดเห็ดเพาะแล้วกินหอดยาค่ายเดี๋ยวมัน <laughs> บ้านแล้วมันมี
แซ่บเลยมั้ยเนาะ
อืม
จางเข้มพอดีบ่
อืม
อืม
<coughs> อืม
คนแล้วนะ
เลนได้เนาะคันนี้พอเอิ้นเลนผู้เดียวว่า
อืม
เพื่อนเพิ่นจะพัก
อืม
เห็นแต่ปลาดุกกูน่ะ กูเห็นเลยวะ
ตั้งแหละ
ไม่เห็นแบบ
สองตัว
น้ำแกงห่อนมันพอดีกินอยู่เนาะนั่น
อืม
ข้าวเย็นกับแกงห่อน
เมื่อไปกินแกงเห็ดปัวคือฝุ่นนี่ เห็ดปัวกำลังออก
อืม จะหาเอาผักหงาผักอีตู่เพื่อนำ
เขาบ่มีหรอก
อืม
มันลายต้นลกเป็นต้นแล้ว
นกเอาเหรอเนาะ เมื่อตากแห้ง
มาปลูก มาปลูกไว้เลย
ปลูกกับเป็นน้ำเขา แล้วปลูกตั้งแต่บ่มีหัว
มันบ่มีงัว
ไปหวานบ้าน
มันก็จะไม่จะเห็นห่างปลูกเนาะ
อืม
ห่างเพื่อนพาเพื่อนมัน
ช่วงอยู่จังเดือนเนาะ
อืม
ก็เป็นน้ำ ทำนองบ้านบ้านมันเนาะ
อืมอืม
อืม เป็นทำนองบ้านใช้บ้านมันเนี่ย
ห่างจังเยิงจังเยิงก็วิง่วงเนาะ
อืม
มันกี่ปากง่วง
ก็คือบ้านเขาจะไปเห็นเขาปูพรมอะไรไหม บ้านหมุดบ้านใช้บ้านมัน
อืม
โอ้ยแหบคอแล้ว
กล้อง
อันนี้ครับ ทำเนียมบ้านใช้บ้านมัน แต่ละบ้านใช้ชีวิตบ่คือกันนะแม่ ใช้ชีวิตคือแบบไปแบบมัน มนุษย์คือกันอยู่ค่ะเห็ดไปแบบไปแบบมัน
อืม
พี่ดอกเลย
อืมผักมันก็ยุบกินผักพอ หลายแต่ผัก
เอาหน้ามันอีกก่อนเด้อ
อืม
โอ้ย พี่น้องกองปลาย แกงเฮ็ดนั่นนี่ผัดมันยาถีบก็บักแหล่ผัดเมื่อซ้ำน้องชาย
อืม
แล้วมันก็ส่วนใส่ส่วนใส่แล้วเนี่ย
มาฮะ
เขาอยู่ห้องผัดบ่สามารถสิซื้อใหม่เขากินได้เลยพี่น้องเลยมันแพงโพด สามแสนหาสิบหือ เนาะแม่
อืม
คือหงางอ
ต้นหญ้ากันบ่ได้ค่ะ ประเด็นเขาโพสต์ขาย
เออ
มันแซ่บเพชรพอผายแล้ว
อืม มันอ่อน
ต้มต้มแจ่วก็แซ่บ
แต่ละสามแต่ละสี่ไปเลย
มันแตกมาได้ลวกปากกันนั่น
การให้พอให้ปลามันเย็นเนาะจริง ถูกต้อง
นี่เข้ามันก็เรื่องแล้ว
ลุกที่พักนะ พักที่อยู่กันงามงาม
ขอคำมันไป
อืม
ก็ยาอะ
อืม
ก็สิยาเด้อหึงเนี่ย สดภาพหาพะมีคือจังหวะ
หน่อย เป็นดอกหน่อย
โอ้
มึงจะเอาผักติออกมาว่าน อันนี้บ่อนคิดว่ามึงจอดรถทะเลนางหน้าผสอนน่ะงามงาม
อืม จะไปยังเกาะ มึงหาแมงนูน วาดแพร่หูกับพี่น้องว่าจะเหง่งจะเหง่งผู้เดียว ไปสิพาเฮ็ดปัวก็หาแม่ขนูน
อืม ไปบ่ได้ยัง
จะเหง่งจะเหง่งกลับมาอีกวัน วันเมื่อคืนนี่ฝนตก จักไปบ่ได้อีกมีไปหูจักอยู่ จนสิแจ้งเลยเลยมา ปะทุบปะขอมา
อะไร ม่วนผู้เดียวแหล้ว
มือจะไปสูบน้ำว่า
อืม
เล็กเนาะ
เล็กยังเล็กข้อเกาะ
เฮ็ดหยังลูกนะ
มื้ออื่นมันสิก็เอากินกับข้าวตอนเช้า
อืม
ไปกินอะไรจิรอน
มาดีแล้วว่าเขา
เอาไปกินตัวเดียว
อ่ะพูดตรงๆ
ขอ
ฮะ
มาดีแล้ว
อืม มันมีแนวเต็งไว้มันบ่ยังบ่อยู่
ดอกบาทเดียว
อืม
ต้องหาแนวเต็งไว้ก่อน
ไปหาเอาแผ่นอันนั้นนี่ในตาราง กระบดมาเจอหาปากเอาเคียงใจ
เจ๊งไว้ดีนะเฮ้ยมื้อเช้าบ่มีแล้ว
อืม
มันก็ซ้ำเนี่ยเน็กไว้บ่ได้บ่ เอาเคียงไว้
นะ
มันบ่เครื่อง
งอประจังไว้อยู่พุ่น
อืม ทางหลังอีกน่ะ แม่ขึ้นมาค้างแม่งเสียงมันเต็มจนหอดหายหน้าอยู่
ยาถิ่มเหมือนที่จะมาค้างปลา
อืม เจ้าแม่ว่าลูกไปเบิ่งดูสิ
แล้วถีบนอนอยู่หายพี่น้องไม่เคยหูเหมือแล้วไป
อืม
เอานี่นะผม
จะไปเงี้ยงจะบ่อีแม่
บ่ได้ตัวปีปลา
มันบ่หายใจ
รู้ว่า
หยุดนอนน้ำกันกับบูเหมือกันไปไปเลยเนี่ย
นอนตีตีนกัน
อืมตัวส่งเลยอ่ะ
มันถึงแมว
เห็นยังลูก
พอละ
พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ไปจุดน้อง